ความสุข สวัสดี FC ทุกท่าน ความสุขของน้องๆ ของบ้านไร่ใบบุญ ความสุขของเด็กๆ บ้านไร่ใบบุญ แม่ๆ เข้ามาติดตามรับชมได้นะครับ เป็นความสุขที่แสนจะสดชื่นสำหรับเด็กๆ ของบ้านไร่ใบบุญของเรา ดูครับพี่น้อง วิ่งหยอกล้อกัน เล่นกันอย่างมีความสุขนะครับ บนพื้นที่ พื้นฐานของน้องช้าง อยู่อย่างมีความสุขนะครับผม ในพื้นที่ตรงนี้ นี่คือความสุขของน้องช้างนะครับ ที่ดูแล้วจะมีความสุขมากๆ นะครับ บนพื้นฐานของน้องช้างที่อยู่อย่างมีความสุข ในการวิ่งเล่นอย่างธรรมชาตินะครับ <coughs> ไปนะครับ นะครับ วิ่งเล่น โอ้โห มีความสุขมากนะครับ น้องกับพี่ก็จะวิ่งเล่นอย่างมีความสุขนะ โอ้ย นี่คือความสุขของน้องช้างของเรานะครับ ก็อยู่อย่างพอเพียงและเพียงพอ บนความสุขของน้องช้างนะครับ นะครับ ความสุขของน้องช้างวิ่งเล่นอย่างมีความสุขนะครับ นะครับ ใบบุญกับจอมบุญเนี่ย ตัวป่วนประจำบ้าน ดูครับ ดูครับน้อง ดูครับ ขี้ดื้อ ขี้ดื้อเล็กกับขี้ดื้อใหญ่ ดูครับน้องเนี่ย ขี้ดื้อเล็ก ขี้ดื้อใหญ่ นี่ครับ ดูครับ ก็จะวิ่งเล่นประมาณนี้ นี่ครับ เอ้ย ดูตัวเล็ก โอ้ย วิ่งชนกัน วิ่งชนกัน ใช่ปะ
โอ้ย ไอ้คนไวอ่อนเลย
ต้องเอามา
ตัวหาเนาะ <laughs> คนชั่วเลย
บ่าวเฒ่าเนาะ บ่าวเฒ่า
อาจจะโรงงานเนี่ย เออ อาจจะเป็นไทย อาจจะเป็นติดอันนี้เลย
เอาก็รอไอ้ที่ดูหมดเลย มา ไม่ต้องบิด เออ ไป ด้วยกันจ้า
ได้ไหม ตอนนี้ไปอาเจียนโลกมั่งนะ
แสดงว่าจะไปอันนี้ไปนะ ว่าจะกล้วยใช่ไหม เนาะ บอกคือกล้วยเคยกายเจียงเนี่ย เราดิ่งเลยมองเดิน
ลงมายัง เออ กูดูกับเวียกกับงาน พบมันเนาะ ลวกลุงลวดไปมาลานขาอยู่
ฮะ ก็เลย โอ้ มันตัวเอ้ย อาจจะได้ซื้อกาสมาซื้อ มันเอาให้
เล่งจุดใจเลย
เดี๋ยวเล่งอยู่ปลึกอยู่งี้ น่าค่ากับมันเล่งเจ้
ตัวเล็ก ใบบุญดิ นี่บอก
นี่ฮะ ตัวทม เนี่ย มือนิ้ว ไปดูไป ไป ไป นะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว
มา จับมือหน่อย
เอาแกะได้ใช่ไหม หมอเอาแกะ
จอมบุญ
โทน
โทน
โทนบอก
โทนกิด เงาะปืน เงาะกัน
นี่ใบบุญ
อันนี้เงาะกัน
ตัวขมอก
โอ้ พี่โอ พี่เอเลนวลไม่วิ่งโหเนี่ย ตัวมันสะละตัว
โอ้ มันสะละ นี่เลย
จอมบุญ ไป ไป ไปเล่นไกลๆ ไป ไป ไปเร็ว ไปแล้ว ดูครับ วิ่ง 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 นี่คือความสุขของน้องช้างครับผม ที่บ้านไร่ใบบุญนะครับ ก็จะประมาณนี้ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ เนี่ย แม่องกิดนะ เอาปืนนะครับ อยู่เชิญลง แต่แล้วเบียร์ลูกหัวปลิง ไปแล้ว ไปแล้ว พาน้องไปวิ่งเล่นแล้ว ใบบุญนี่เลี้ยงน้องเก่งมากนะครับ เป็นช้างที่ชอบเล่นกับน้องจอมบุญมาก จอมบุญเวลาผมเรียกจะวิ่งเลยนะ จอมบุญ มานี่เร็วเร็วเร็ว จอมบุญเร็วเร็ว มานี่เร็ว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  จอมบุญเร็วเร็วเร็ว จอมบุญ เอาแล้ว เอาแล้ว จอมบุญ จอมบุญ มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ดักไว้พี่ มาดักไว้ไม่ให้มา ดักไว้ไม่ให้น้องมา มา มา มานี่ มา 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 ดูดูดู อะไร เรียกน้องหนูทำไม บอกมีอะไร ไม่มีอะไรลูก ไม่มีอะไร ไปเล่นไป ไป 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 จะไปออกคอกกันนะ ไป ไป จอมบุญมานี่ เอาแล้ว เอาแล้ว ดู ถูกใจมากแบบนี้ ถูกใจ ถูกใจ จอมบุญ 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 ดูแม่ดูเบียดไว้ เบียดไว้ ไม่ให้มา ไม่ให้มา เองนี่ก็เบียดน้องไว้ ไม่ให้มา ดู ดู ดูตัวเล็ก ไปแล้ว ไปแล้ว ชนกัน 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 เนี่ย อันนี้แม่เหมยนะครับ มีความสุขมากน้องช้างของเรา วิ่งเล่นออกกำลังกายยามเช้านะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านการติดตามรับชมนะครับ เป็นคลิปน่ารักน่ารักมาเป็นกำลังใจให้กับแม่ๆ ทำงานยามเช้าครับ ดูแล้วมีความสุขไปด้วยกัน สำหรับเด็กๆ ของเรานะครับผม นะครับ น้องช้างของเรา ไป ไป ไปลูกไป ไปนู่นไป นี่ครับ ไปแล้ว ไปแล้วแม่เหมยพาลูกวิ่งเล่นแล้วนู่น ถึงนู่นแล้วสองตัว สองเชือกถึงนู่นแล้ว ถึงนู่นแล้ว ถึงนู่นแล้ว วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว เจ้าสองตัวป่วน ดู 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 มาแล้ว มาแล้ว จะหาทางออกแล้วนะ หยุด หยุด บุญถอย ถอย บุญถอย ถอย ถอย ไป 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 ไปแล้ว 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 ไอ้ตัวเล็กก็วิ่งเร็วกว่าตัวใหญ่อีกนะ นี่ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่การติดตามรับชมนะครับ ชมคลิปของเราแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจเราด้วยครับผม วันนี้ทีมงานของเราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ Thank you very much for watching. Bye bye. I love you everyone สวัสดีครับ